จะให้เบิ่งยักยอดครับ เนี่ยหมูใหญ่ๆที่ปล่อยเขาเลยนะครับ แล้วแต่นะครับผู้ใดอยากกระเด็ดได้แต่ว่าผมจะปล่อยเอา เอากิ่งมันขึ้นไปนะครับเพื่อว่าปีหน้าปีฮื้อมันจะได้ มีกิ่งขึ้นมาอีกนะครับมันกำลังออก ออกคักออกแน่เว้ย ออกคัก อืมข้าวเหนียวบ้านนานะครับนี่กระแทงใบเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮา นะครับมาเก็บยอดผักหวานนะครับ จากแกงหนึ่งนะครับเด้อบ่หลายดอกพี่น้อง เป็นผักหวานป่านะครับ ยอดงามๆนะครับเด้อ มันกำลัง เมื่อหันนี่ก็ฝนลงนะครับแห้งอยู่ สองมือนะครับ ฝนลงก็ต้นไม้ก็ได้กิน อาหารหลายอยู่ครับนี่กำลังปรุงมาอีกนะครับเต็มเลย แต่ว่าหมู เพื่อหมูมันปรุงก็โดนแล้วพี่น้อง ยอดเหลี่ยมๆงามๆเลยนะครับ ยอดทองนะครับ มันถึงนะครับ หน้านี้ผักหวานก็ออกเด้อพี่น้องเด้อ หน้าเนี้ยไข่มดแดงนะครับ หน้าแรง แต่ว่าไข่มดแดงรู้สึกว่า ยังไม่ทันได้มีไข่มั้งนะครับ หลังจากเขามาแต่งนะครับมันกำลังออก ผักหวานป่า เบือกงามๆนะครับ หานะครับก็ได้นี่ครับ ได้อยู่ จะแกงหนึ่งก็ได้ หาเล็มเอานะพี่น้องเด้อ ครับพอได้อยู่ มันออกหน่วยครับปีนี้ พูดเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างปุ่นน้ำอีกนะครับมัน หลายต้นอยู่ มันถึงฤดูกาลมันแล้วนะครับ ซุ่มนี่เปียกแตกแตกดีดีครับเบิ่ง มันแตกออกมาเขาไม่ได้หลีเด้ครับ มันแตกออกมานะครับมันตกมันหลีนะครับหลี หรือว่าแตง เนี่ยมันออกเต็มเลยพวกผักบุ้งผักหวานยอดมัน ต้นยางนะ ฝนตกสองมือนะครับซุ่มเลย แล้วตัวนั้นนี่เขาก็ ไอ้ ตัดหญ้าตัดยูนะครับ มันออก มันต้นน้อยๆนะครับ เนี่ยต้นผักหวานมันใหญ่พอๆกันเลยพี่น้อง หมู่หนึ่งจนว่าใหญ่จนว่าแล้วหมู่หนึ่งก็ยังต้นน้อยๆอยู่ เดี๋ยว มันต้นยอดสำเขียนพี่น้องเบิ่ง ยอดงามแห้งครับเห็นปะ เออยอดนี้นะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ใหญ่นะครับตรงไหนมะลิเบิ่งกำลังออก เนี่ยต้นนี้ กำลังสังหลางขึ้นเต็มเลย พี่น้อง มันกำลังพวมออก ออกน้ำ นี่แหละ น้ำคอน้ำหยังนะครับ ยอดผักหวาน งามๆ เนี่ย กำลังขึ้น นะครับ อีกจักหน่อยนี่กินว่า กินบ่อึดบ่อยากนะครับอีกจักหน่อยนี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ มันกำลังออกพี่น้อง ปีนี้จะได้กินหลาย ถ้าผู้ใดแต่งนะครับได้มาแต่งนะครับ มันกำลังออกเต็มเลย บักม่วงกระดกปีนี้ครับ แล้วเขาก็ปล่อยน้ำ ปุ่นเสียงน้ำ วีวีอยู่พุ่นครับ นี่ ยอดมัน นะ กำลังโอ้ปีนี้ ออกขายครับพี่น้อง หมดแดง ยอดหมดแดง ผักหวานเขาต้องหลีเด้อพี่น้องบ่หลีมันก็นี่แหละมันติดหล่น หล่นของเขาเองแล้วก็มันติดออกออกมา แต่ออกมานำนี่แหละ น้ำกินี่แหละ ข้อใบนะครับนี่ จะออกลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นไม้ผม ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำให้ต้นหมกม่วงนะครับ พี่ต้นนี้ มาจังไดบ่พี่น้องมาแบบมามืด ต้นนี้ก็ได้ จ้ะ งามพร้อมนะครับ ตตตกก่อนผมบ่เห็นนะพี่น้องแต่ว่ามันมันมายามตาหึงพวกนี้มัน ใหญ่เร็วนะครับ ต้นนี้ต้นน้อยๆแหละแต่ว่าหลังจากปีหลังมามันขึ้นใหญ่เอาใหญ่เอาเร็วขนาดนะครับ ต้นนี้ ยอดงามเลยกำลังแทงแต่ว่าบ่เก็บมันหรอก เก็บแต่พวกมันนี่แหละหมู่ใดมันแทงยอดก็ให้มันสร้าง สร้าง กิ่งมันนะครับ อืมหนึ่งต้นนี้กำลังแตกพี่น้อง มันถือฝนมาหันนะ กำลังออกเต็มเลยผักหวาน เต็มทุกขอนะครับ เนี่ยเฮ้ยสังหลางอยู่ มันออก เห็นบ่ ใบมันหลายนะครับมันต้องมาแต่งนะพี่น้องเด้อมันกำลังออก กำลังเริ่มออกนะครับ นี่มิ่มไปไปเนาะมิ่มอันตรายนะครับเขตอันตรายนะครับพุ่นนะมันบินเต็มอยู่พุ่นนะ เขตอันตรายเนี่ยตัวนี้ขึ้นน้ำ ตัวนี้อยู่ในห่มนะครับแหงยาวขึ้นน้ำต้นบักกัน นี่แหละต้นผักกันคำแปรเลยนะครับเนี่ยต้นนี้ ในห่มเลยนะครับ มันต้องเอาบักคำแปรออกงาหนึ่ง ต้นนี้ต้องเลื่อยออกนะครับ เพราะมันบังมันบัง ผักหวานแห้งปวดตัดตรง ต้องเอาออกงาหนึ่งนะครับตัวนี้ เลื่อยออกงาหนึ่งนะครับค่อยๆหั่นลง จึงที่ว่าบังครับเอางาใหญ่นี่ครับงางานี้ออกนะ มันจึงที่บ่ได้บังต้นผักหวานเนี่ยผักหวานกำลังใหญ่ ต้นใหญ่พร้อมนะครับต้นนี้ เดี๋ยว <coughs> ต้นใหญ่ กำลังออก นี่เบิ่งยอดนี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันออกนะ ออกคักออกนี่ แต่หมู่นี่ให้มันต่อยอดขึ้นไปนะครับ ปื๊ด เบิ่งนะนี่นะนี่นะ ยอดผักหวานนะ หมู่นี้มันสร้างลำต้นนะครับหมู่ใหญ่ๆนี่ หมู่ใดหมู่ใหญ่ๆเขาให้มันสร้างลำลำต้นนะครับ ปื๊ด <laughs> จะให้เบิ่งยักยอดครับ เนี่ยมือนี้ที่ปล่อยเขาเลยนะครับ แล้วแต่นะครับผู้ใดอยากกระเด็ดได้แต่ว่าผมจะปล่อยเอา เอากิ่งมันขึ้นไปนะครับเพื่อว่าปีหน้าปีฮื้อมันจะได้ มีกิ่งขึ้นมาอีกนะครับมันกำลังออก ออกคักออกแน่เว้ย ออกคัก อืม มันแทงใบ มันนี้ปล่อยเขาขึ้นไปเลยนะครับ มันใดมันหยอดยาวๆนะครับ ปล่อยขึ้นไปเลย มันจะได้กิ่งมันอีก นะ กำลังขึ้น นี่นะพี่น้อง มันขึ้นไป ต้นนี้เลาะได้ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง มันกำลังสูงขึ้นไปนะครับ มัน มันนี่แต่งได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้ ประมาณนี้พี่น้องผักหวานนะครับ บักม่วงปีนี้ยังคักเลยพี่น้องเด้อฝนทำ ฝนห้ามใส่ดอกบักม่วงกันนะครับเด้อ ปีนี้ฝนห้ามใส่มันแล้วเด้อดอกม่วง สองมือเลยนะครับ แต่ที่นี้พวก ใบบงใบไม้กำลังแตกนะครับพวกต้น ใบพยุงเขากำลังแตกนะครับ บางหันมันล้นนะครับแต่ว่านี่กำลังแตกมันติดแตกของพร้อมผักหวานบางช่วง ต้นแดง นี่ ยอดดงยอดแดง มายืนต้นเขาก็หลายนะครับ พยุง โอ้หลายเป็นโฮมเป็นเงาอย่างดีนะครับต่อไป บักม่วงเขา ปาด ฝนห้ำนะพี่น้องแถมฝนห้ำใส่ดอกกำลัง บานพอดีนะครับตุ้มบานก็ จังหวะพอดีเลยนะครับ มันต้องติดติดติดหลายดอกปีนี้นะครับ สำหรับดอกม่วงไอ้สำหรับดอกม่วงเขา เดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นนะครับเรื่อยๆนะครับว่ามัน ใหญ่ส่ำใดน้อยส่ำใดที่อัปเดตให้เบิ่งติดหน่อยติดหลายเดี๋ยวผมไทยพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ หลายนะครับ โอเคพี่น้องสำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องเขานะครับได้ แกงหนึ่งอยู่นะครับ ให้ผู้เฒ่าให้แม่นะครับเอาไปเก็บไปให้แม่นะครับ ได้ ตัวน้อยๆนึงอยู่ครับเก็บไปแกง เพราะมันก็ท่านได้ออกหลายเป็นใดนะครับ ช่วงมันออกหลายได้เป็นกระตานะครับ เนี่ยได้เป็นกระตาเลยแต่ว่านี่ละอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่คือที่พริก เขาก็ต้อง แต่งใบเขาออกน้ำนะครับให้เขา ออกยอดหลายๆนะครับ นี่โอเคพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ